ไปเล่นไปเล่นข้างแบบอะ
โมบันแบมยิงยากจังวะ
อ่า ไม่รู้
<laughs> สูตรนี้ยังใช้ได้กับไอ้
สูตรมั่ว
ลูกหมด
ด่านนี้บุกมากไม่ได้นะบุกมากทีไรนะไอ้เหี้ยดงศัตรูทุกทีเลยไม่รู้เป็นเหี้ยอะไร
บุกไม่ได้เลยอันนี้ บุกแล้วจะตายทุกที
เดินเดินไป เวลาเดินนะไม่ค่อยเจอใครนะเวลาเจอนี่ก็เจอโอ้โหไอ้เหี้ยลายล้อมเลย
อืมจริง
Thank you thank you
Thank you.
ไม่รู้ไปดูไอ้เหี้ย
<coughs>
楼上一个，楼上一个。
ใครขวามือวะ เมะ
อ๋อข้าม
对面好像蛮惨的，这个。
โอ้โหสี่ตัวติด <laughs> สวยพี่สวย สวยประทับใจ
ไม่ได้แล้ววะ
นี่เองเหรอ
อ๋อต้องเข้าไปในรังหาเลยใช่ไหมตั๊ก
ใช่ใช่ใช่ ต้องอยู่ในเขตเลย
เนี่ยอย่างนี้ได้ยัง ฮะ
มันมันจะขึ้นหลอดไป
อ๋อ ไอ้เหี้ยเล่นมุมหัวกับสไนกูนี่มันฉลาดจริงๆไอ้เหี้ยหัวแตกสิครับ
โคตรสุดโคตรสุด
ขอเกิดหน่อยไปล่าแม่งซะหน่อย น่าจะไปอยู่หน้า
โย้ย
หน้าอีวะพี่ว่าหน้าอี
Eine Thermo.
รีบอ่ะพี่ รีบอ่ะรีบอ่ะเรารีบอ่ะรีบอ่ะ รีบอ่ะพี่
ไม่ใช่กูไม่เห็นนะกูเห็นแต่กูกระโดดข้ามมึงไอ้จริงอะ
ไม่ได้ยิง พี่ต่อก็โดดเห็นกับตาเลยกระโดดเข้าไป อ๋อไม่
กระโดดไม่รู้เหรอ
เอ่อ ข้ามข้ามแค่ความรู้สึกไง แต่แต่ตัวละครไม่ข้ามไง
อ๋อ พี่ว่าลีไปเกิดไปเกิดอีดีกว่า เนี่ยมาหลังละ
อืม B B โอเค
มาดีแล้ว ที่ดีแล้ว
แน่ ห้าคิวแต่มันยากมันเย็นจังวะ
ส่องไปเห็นเลย
โอ้จริงด้วยจริงด้วย
นั่น เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วเยอะด้วย ปล่อยแป๊บไม่ทัน
โอ้ เชี่ยหลังเขาโอ้โห
หรือว่าชื่อวินสโมกไว้แต่
อ่ะ
เออ
โอเคตายไปหนึ่ง ใต้สะพานเม
เนี่ยโอ้โหโอ้โหสงครามระเบิดสงครามระเบิด สงครามระเบิดไว้สงครามระเบิด
เยอะ
เฮ้ยเฮ้ยตายเรียบเลยเว้ยไอ้เฮียยังไงเนี่ย
เราต้องเคลียร์ไว้ตรงเนี้ย
อ้าวเต็มเลยละ
มันก็ลั่นได้แต่มันก็ถือไม่ดีมันไม่ได้ปืนมันไม่ได้เป็นปืนที่ดีที่สุดอะ
เนี่ยระเบิดโอ้โหอะไรวะ
อะไรวะ มันขึ้นตึกเลยแล้วตึกเนี้ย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 
ตัก
ของมันเต็มเลย จะไปล่อข้างมันใช่ไหม
ได้
Coming soon
นี่ไง
บนหัวมึง หัวมึงเอามัน
นี่ไง
แทงน้ำ เออแทงน้ำแทงน้ำตัก
โอ้ย
ไอ้เหี้ยบิดามันเป็นยังไงลูกมันก็เป็นยังไง
จริงจริง เอสามหกคือแย่มากยิงไม่ค่อยโกงเลย สู้มันเช่ไปไหนก็ไม่รู้อะ
เปลี่ยนปืนแล้วเหรอ
ยังเพื่อยัง ร้อยเก้าสิบคิว ถ้าเวลยังไม่ถึงก็ไปเล่นร้อยนัดต่อ โดนเฉย
ว่าอะไรนะวะเนี่ยไอ้แกรถผ่านไม่ต้องรีบพัง
อืม
พี่ไม่ได้พังรถเลย
ปืนมันไม่ได้นิ่งอย่างที่คิดเลยแม่งเอ้ย กูต้องเปลี่ยนเก็บปืนกันนะ
นะพังอะไม่พังอะ
แย่
เหี้ยเอ้ยอยู่แม่งนั่งเป็นอวตารเลยอวตารเลย อ๋อ
แต่ก็เปลี่ยนเก็บแล้วเนี่ยโอ้โหยิงไม่ได้เลย
กิฟกับปลายปืนอะต้องเลือกดีๆถ้าเลือกแบบไม่ไม่
อืม
เดี๋ยวกูกำลังจะบอกว่าให้คิด
เชี่ยเอาไปเชี่ยเอาไป
เฮ้ย
เอา โอเค คือหมดพอดี สองนัดเอาไปก่อนให้ เอา ประมาณสองพันขึ้นนะจำไม่ได้อะ
เหี้ยหอมันจะเอากูให้ได้เลยว่ะ
เฮ้ย
แม่งเอา
คนขับตกคนขับตก <laughs> ยิงคนขับตกขอ
ไอ้เหี้ยมันจะเอากูให้ได้เลยลำนี้เนี่ยเลยลำที่ตกเนี่ย
ตายหนึ่ง
ก่อสร้างหรือเปล่าก่อสร้างก่อสร้าง
ตายสอง
ก่อสร้าง
จะยิงไกลแม่งไกล ไกลไกลแม่งโผล่
แสดงว่าพี่ตั้งสปอตไม่เนียนว่ะ
เจ็บเจ็บเจ็บมันเจ็บ โอ้ฮอใครมันอ๋อคามิคาเซ่วะน่ะ
สัตว์
โอ้โหโดนจนได้ไง
ไอ้สัตว์เออสองครับ
ไป
ยังไง เอาดิโอ้ย
ไป โอ้โหสัตว์สามตัวไม่ได้ปืนแม่งแรงแม่ไม่ได้พูดคำนี้นานดิเป็นม้า
เคมอหกหกไอ้สัตว์เอ้ย โอ้ยเหมือนเหมือนเคมอเพิ่งรู้ตัวพอกูพูดปุ๊บก็ระเบิดเลย
<laughs> เคมอเพิ่งทำงาน <laughs> ทำงานด้วยเสียง
พอพี่พูดปุ๊บมันระเบิดเลยเว้ยพี่ไปนั่งข้างมันเกือบสองวิแล้วนะ
เคมอเขาเป็นระบบแบบว่า voice ทำงานด้วยเสียง
โอ้โห เหี้ยตรงนี้
อ้าวตายเพราะเคมอว่ะ
ตรงตรงเนี่ย ตายหมดยัง โอ้โหอย่างเหี้ยอะไรเราพูดแต่ thank you เนี่ยเก็บทั้งคืนนะ
ตายหนึ่ง
เหี้ย
ระยะไกล
เนี่ย
โอ้ยเจ็บจัด โอ้ทะเลลอยนัดนะมันตายบอกเลย
แม็กแม็กไม่พอไง
เอ้ยตาย ยิงขณะวิ่ง มาไงไว้เจอ อืม เอ๊ะโอ้ย อ้าว รถทางนี้ เจอกู หนึ่งสองสามตูม ไปยิงกู
หนึ่งสองสามมันหลักขึ้นบุกก็ป่ะ อือหือ
เรียบร้อยสองตัว
ขึ้นรถ
<laughs> ขึ้นไม่ได้เชื่อ
อย่าให้กูเห็นรถนะกูพูดไปนะไอ้สัส นี่ อ่า
ใช่ใช่ใช่
ขอทอ เก่งไม่บอกว่าเก่ง
ก็แบบมันตกการทำงานไง สมัยนี้ว่าจะเห็นแล้ว
ได้ให้เธอ ช่วยฟังฉัน
อืม เดี๋ยวเรานะ
ระวังสไนหัวแตกระวังสไนหัวแตก
เฮีย โอ้ยสัตว์ ไอเสือกกูไอสัตว์มึงเหรอไอเฮียมึงเหรอ ไอเฮีย ตรงไหน
เอ้าขึ้นไม่ได้ไงวะน่ะ
เชี่ยดูสักนัด
นี่บึ้ม สัตว์
โดนไป
ยิงไม่รู้แหละ กูพร้อมบึ้มนะ สุดที่ไหนวะชั้นบน
โหลดเร็วทำไมใช้กระสุนช้าจังวะ เรียบร้อย
ตกลงเกมเลยรีบได้เลยใช่ไหมเนี่ย
ได้
โดนปะเฮ้ยโดน เอ้าระเบิดเหรอ
<laughs>
อันไหนโอ้ทำไมคิวกันน้อยเองอะคิวกันไม่ถึงยี่สิบตัวกันเลยนะคิดดู
ไม่รู้ เจ้าเพื่อนตกใจ
อ๋อ
อุ้ย
ปืนอะไร
ปืนใน เอ็ม จี สามหกนี่แหละ
เดี๋ยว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 
นัด กลับยัง
อยู่ใต้นี้เหรอ โอเคไม่แอบอะไรตรงนี้วะเนี่ย
อืมไอ้เหี้ยเอ้ยรถถัง เย็ดแม่สองนัดยังไม่แตกอีกอะต้องสามนัดเลยเหรอ
โอ้โห
อืมหลังเข้าตักระวัง พี่จะเลิกเล่นแล้วนะ อาร์ พี จี ไอ้เหี้ยแม่งกระสุนไม่พอใช้ว่ะ
สวยสวย
โอ้โหเลือดขึ้นแต่ละขีดยังอืดเลย มีเลยมีกล่องเลือดนะแต่ไม่มีกล่องกระสุน แน่ตะกาเฮดอีกเอ้าเอากับมึงเออเอาตาย ผัดกันตายเอ้าไอ้เหี้ยแม่ง โอ้ยจะว่าไปพี่ก็ยิงได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยไอ้เหี้ยเต็มเรื่องสามสิบเนี่ย
อืม ยิงเรื่อยๆยิงเรื่อยๆอ้าว
เออโอเค
อะไรครับเนี่ย
ถูกละโอเคมีเลือกละ
โอเค
วันนี้ผู้สาผู้สายนี้เว้ยผู้สา save คลิปไปก่อนไอ้ที่อาทิตย์ไหนได้แม่งไม่ไม่ฟ้าเฉยเลย
เอาไม่ฟ้าก็อย่างดีไม่ปลอดภัยไงคลิปปลอดภัยเออ ไป
เออ
ว่า
ล้าแล้วเนี่ย
ถือว่าผ่านละ
<laughs> ดูดิเราเล่นกัน
ภารกิจปืน
ยังล้าเลย
<laughs> สนใจไหมสนใจเล่นเล่นไหมนะนะสิบสี่ชั่วโมงไหม
หรือว่าเราพูดมากเกิน โอ้โหไอ้สัตว์ จะพูดเกินไปละ
<laughs> ก็คือแบบก็คือตาตาที่แบบไปแล้วนะ
โอ้ ตาล้าแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยแม่งเริ่มเห็นคนเป็นหญ้าแล้วมึงคิดดู